คนนึงค่ะมันไม่สมดุล
ส่งมอบสัตว์ป่าคุ้มครอง
ยืนข้างเดียวกันกับน้าเนิน
ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องไหมนี่ที่เราส่ง
ตุ่มน้ำแหนมน้ำหนามเนาะ เขาเนี่ย
เอาเหรอแป๊บเดียวแป๊บเดียว ไม่ยังไม่เปลี่ยนนะ
ไทยได้บอก
ไม่เปลี่ยนสีเลย
โยกเข้าไป
กระทะ เป็นตะกองหรือลัง
แต่ดูมันพ้นผอมเนาะ
เจอในป่า
แย่ใช่ไหม
ยางไม่ใช่แย่
แย่ตัวนี้น้อยนึง
ใหญ่กว่านี้ตระกูลนั่นของต่างประเทศ
โอ้กีน่าแต่อันนี้มันสิยาวกว่าเด้แล้วก็มองนี้
ตัวหน้าใหญ่กว่า ตัวนี้เนี่ยแสดงว่ามุกดาหารเราเนี่ยมีแหล่งน้ำแหล่งป่าที่อุดมสมบูรณ์ สร้างในตะโขด
เอาน่ะได้เป็นซอซอก็ย้อนเพิ่นท่านเพิ่นมีเพิ่นซอยน่ะเพิ่นเจ้าพวกเจ้าบ่ได้ซอซอ
เป็นที่อย่างที่อยู่
ตะกองนะแต่ก่อนมันมีหลายอยู่ลำตะคอง
ถูกไหม เขาเคยเห็นเกลือแล้วเขาเคยเห็นเกลือ
ชายมาทางนี้
เอาได้แล้วเหรอวางเลยวางเลย
ค่ะเป็นกางเกงนะคะผู้ชายจะเป็นกางเกงหญิงจะเป็นเสื้อกล้าม